อันนี้คือ งูหลาม แม็คล็อตนะฮะ ชื่ออ่านยากนิดนึง เอ่ออ้าวนี่นี่หัวหัวอยู่นี่หัวอยู่นี่โอ้โห ตอนตอนแรกนึกนึกว่าหลบอยู่นะครับ ตัวตัวค่อนข้างเล็กนะครับ หัวเล็ก นะ ก็ เป็นงูสายพันธุ์ประจำถิ่นอาศัยแถบแถบติมอร์นะ เวต้าและ นูซาเต็งกาล่าตะวันออก อันนี้เป็น ชื่อโซนประเทศที่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ งูหลาม แม็ก แม็คล็อตนะฮะ มีขนาดใหญ่ อ่า จะอยู่ในตู้นี้อ่ายังคงยังไม่โตเต็มที่นะครับ <coughs> ถ้า ดูแลไม่เหมาะสมนะครับจะกลายเป็นงูที่ มีอารมณ์ ไม่ดีนะฮะ อารมณ์ฉุนเฉียว โห ก็เหมือนเลี้ยงงูเหมือนเลี้ยงหมานะครับมีอยู่ที่การเลี้ยงนะอารมณ์ดีไม่ดีนะครับ ก็ ผิว ผิวมีสีน้ำตาลดำถึงเขียวนะ และท้องสีขาวมีลายจุดสีเหลือง และมีเกล็ดสีซีดที่ริมฝีปากอ่ะเกล็ด เกล็ด สีซีด ที่ ริมฝีปากนะครับ อันนี้
อุ้ยริมฝีปาก
โอ้ขยับนิดนึงโอ้
ริมฝีปาก
งูหลามแม็คล็อกนะครับ
ถ่ายได้